สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นทีวีอุบล ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้พบกับดิฉันพิษณีบุญญาการจนรักษ์ค่ะ สำนักงานควบคุมโรคที่ เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับโรงพยาบาลร่มเกล้า จังหวัดอุบลราชธานี ลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยือน ปลอบขวัญและให้กำลังใจ ให้ความรู้ป้องกันโรคภัย พร้อมกับมอบถุงยังชีพจำนวน แปดสิบ ถุง แก่พี่น้องประชาชนที่ที่ประสบปัญหาอุทกภัยในพื้นที่น้ำท่วมค่ะ เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำนักงานควบคุมโรคที่ เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับโรงพยาบาลร่มเกล้า จังหวัดอุบลราชธานี นำโดยนายแพทย์สรายุทธ อุตตมังคพงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานควบคุมโรคที่ เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จำนวนหนึ่ง ลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียนปลอบขวัญ และให้ความรู้การป้องกันโรคภัย สุขภาพแก่ประชาชน ที่อยู่ในศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จุดพักพิงวัดสุปัตนาราม จุดพักพิงวัดโรมันคาทอลิก และชุมชนหาดสวนยา พร้อมทั้งนำถุงยังชีพจำนวน แปดสิบ ถุง และสนับสนุนยากันยุง ยาสามัญประจำบ้านแก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วม และเยี่ยมผู้ป่วยที่ต้องเฝ้าระวัง ในสถานการณ์น้ำท่วมที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ นายแพทย์สรายุทธ อุตตมังคพงศ์ ผู้อำนวยการสำนักงานควบคุมโรคที่ เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่า ในวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ของสครเจ็ด และโรงพยาบาลร่มเกล้า ก็ลงพื้นที่ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคที่มากับน้ำท่วม ให้ประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ดังกล่าว ได้พึงระวังโดยโรคที่พึงระวังคือ กลุ่มโรคระบบทางเดินอาหาร ที่พบบ่อยคือโรคท้องเดิน โรคอุจจาระร่วงแบบเฉียบพลัน บิด ไทฟอยด์ อาหารเป็นพิษ สาเหตุเกิดจากการรับประทานอาหารที่มีเชื้อปนเปื้อนเข้าไปในร่างกาย กลุ่มโรคติดต่อระบบทางเดินหายใจ เมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ก็ทำให้เจ็บป่วยด้วยโรคระบบทางเดินหายใจได้ง่าย โดยเฉพาะโรคหัวใจ ไข้หวัดใหญ่ รวมทั้งโรคไข้เลือดออก หลายพื้นที่ที่น้ำท่วมขัง จนอาจเกิดแหล่งเพาะพันธุ์ยุง ให้ระวังโรคไข้เลือดออก นอกจากนี้ยังพบว่าโรคระบาดที่กำลังมีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในเด็ก เพราะเป็นวัยที่ชื่นชอบการเล่นน้ำในบริเวณที่มีน้ำท่วมขัง อันเป็นสาเหตุสำคัญของโรคระบาดที่มากับน้ำคือ โรคตาแดงและเยื่อบุตาอักเสบนอกจากนี้ทางสครเจ็ด ก็ได้นำเจ้าหน้าที่เข้าไปฉีดพ่นสารกำจัดยุงลาย พร้อมกับมอบถุงยังชีพให้กับประชาชนในพื้นที่ดังกล่าวอีกด้วยค่ะ
อุบลก็เป็นจังหวัดหนึ่งเป็นที่ตั้งของสถานที่เรานะครับ เรื่องการดูแลสถานที่เนี่ยเป็นของพื้นที่แต่ว่าในช่วงที่เรา มีปัญหาเรื่องของภาวะฉุกเฉินนี้นะครับเรื่องของน้ำท่วมภาวะวิบัติเนี่ยเราก็จะเข้ามาเติมเต็มตรงนี้นะครับโดยเฉพาะนะครับทั้ง กรมควบคุมโรคกรมอนามัยนะครับก็จะได้มาช่วยกันเรื่องของการดูแลผู้ป่วยนะครับในระยะ ระหว่างน้ำท่วมและก็หลังน้ำท่วมนะครับโดยเฉพาะเรื่องช่วงที่น้ำกำลังลดลงนะครับปัญหาเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยก็จะเยอะมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะโรคติดต่อต่างๆนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโรคไข้หวัดเนาะนะครับก็จะเป็นกันเยอะมากนะครับอาหารเป็นพิษนะครับถ้าเรากินอาหารไม่สะอาดไม่สุกพอหรือนะครับปล่อยทิ้งไว้นานเนี่ยก็จะมีปัญหาตามมานะครับโรคติดต่อต่างๆพวกนี้นะครับเราป้องกันได้นะครับโดยนะครับใช้ เรื่องของการล้างมือบ่อยๆนะครับล้างมือล้างเท้าบ่อยๆแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองเมื่อเรามีเป็นไข้หวัดแล้วก็ใช้หน้ากากอนามัยนะครับนี่สำคัญมากในสถานการณ์ของโรคปัจจุบันนี้โรคที่เจอเยอะที่สุดก็คือ เท้าเปื่อยนะครับเท้าเปื่อยเยอะมากนะครับแล้วก็ไข้หวัดตามมา เราห่วงจริงๆแล้วคือโรคติดต่อที่สำคัญสุดก็คือเรื่องโรคฉี่หนู เพราะว่าน้ำเนี่ยจะมีนะครับหนูฉี่ใส่น้ำแล้วก็จะมีปัญหาตามมาเพราะฉะนั้นก็โรคติดต่อที่รุนแรงถึงชีวิตได้นี่สำคัญมาก ส่วนเรื่องตาแดงตรงนี้ไม่มีนะครับในที่นี้นะครับไม่เจอครับ ดูแลก็ทุกอาทิตย์นะครับที่มาดูแลตรงนี้นะครับก็จะมีหลายหน่วยงานเนาะทั้งนะครับทั้งรัฐบาลก็คือพวกเราเองนะครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับรวมทั้งเอกชนก็คือเอกชนร่มเกล้าก็จะมาดูแลร่วมกันรวมทั้งเด็กๆด้วยที่มาดูแลนะครับศูนย์นวัตกรรมเด็กเนี่ยก็จะมาดูแลให้เรื่องความสนุกสนานนะครับจะไปพร้อมกับเราโดยเฉพาะอาทิตย์หน้าก็จะไปที่ศรีสะเกษไปดูแลนะครับในชุมชนที่น้ำกำลังลดเพราะว่าโรคภัยนี้เยอะมาก สิ่งระวังที่สุดก็เรื่องอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของยุงเรื่องของแมลงวันนะครับสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยสิ่งปฏิกูลต่างๆขยะต่างๆเยอะมากอันนี้ก็มีก็ควรจะมีปัญหา และเรื่องอาหารเป็นพิษที่เราเจอบ่อยๆเนี่ย ต้องระมัดระวังป้องกันให้ดีครับ
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีแสดงความเห็นใจพี่น้องประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยในเขตจังหวัดอุบลราชธานีในพื้นที่อำเภอต่างๆตามรายงานข้อมูลจากศูนย์ข้อมูลเพื่อการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยรวมถึงพื้นที่อื่นๆที่ได้รายงานจากหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่เน้นมาตรการเชิงรุกเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบและผู้ป่วยในระยะวิกฤตค่ะ นายแพทย์สุรพรลอยหา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าจังหวัดอุบลราชธานีได้รับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีจึงได้ดำเนินมาตรการในการดูแลประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยในทุกพื้นที่เน้นย้ำให้สถานบริการสาธารณสุขทุกแห่งทั้งโรงพยาบาลชุมชนสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบและผู้ป่วยในระยะวิกฤตจากการเก็บข้อมูลจากศูนย์พึ่งพิงจำนวน สามสิบเจ็ด แห่ง และไม่ได้อยู่ศูนย์พึ่งพิงแต่อาศัยที่บ้านตนเอง พบว่าภายหลังเกิดฝนตกหนักทำให้น้ำเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ ยี่สิบสาม อำเภอ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เทศบาลตำบล หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด หมู่บ้าน ราษฎรได้รับความเดือดร้อน หนึ่งแสนหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครัวเรือน สี่แสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ราย และยังพบว่ามีจำนวนผู้ป่วยด้วยโรคที่เฝ้าระวังสำคัญในพื้นที่ประสบอุทกภัยจากรายงานโรคและกลุ่มเฝ้าระวังทางระบาดวิทยาในเขตรับผิดชอบของจังหวัดอุบลราชธานีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน ถึงวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พบว่ามีผู้ป่วยด้วยโรคไข้หวัดหรือสงสัยไข้หวัดใหญ่สะสมจำนวน ห้าร้อยแปดสิบหก ราย ตาแดง ยี่สิบสอง ราย อุจจาระร่วงอาหารเป็นพิษจำนวน สี่สิบเจ็ด ราย น้ำกัดเท้าจำนวน หกร้อยห้าสิบแปด ราย และเครียดซึมเศร้าปวดศีรษะจำนวน สามร้อยแปดสิบ ราย มีบาดแผล สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ราย นายแพทย์สุรพรกล่าวต่อไปว่าด้านการให้ความช่วยเหลือด้านสาธารณสุขได้มีการสั่งให้หน่วยงานสาธารณสุขในระดับอำเภอทุกอำเภอทั้งโรงพยาบาลชุมชนสาธารณสุขอำเภอโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลให้การช่วยเหลือด้านการรักษาพยาบาลการสำรองเวชภัณฑ์ยาและวัสดุการแพทย์การให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตสำหรับผู้ที่มีภาวะเครียดการให้สุขศึกษาและประชาสัมพันธ์โดยสนับสนุนชุดความรู้และการปฏิบัติตัวในภาวะเกิดอุทกภัยแก่ประชาชนร่วมกับให้อาสาสมัครสาธารณสุขในพื้นที่โดยสำรวจข้อมูลประชาชนผู้ได้รับผลกระทบรวมทั้งให้ข้อแนะนำการปฏิบัติตัวแก่ประชาชนในพื้นที่และครัวเรือนที่รับผิดชอบ ด้านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมชาวจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยค่ะ นายแพทย์สุรพรลอยหา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีออกตรวจเยี่ยมพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีที่ประสบอุทกภัยในจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อให้กำลังใจตลอดจนให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยและได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวโดยสนับสนุนชุดบรรเทาทุกข์อาทิยาสามัญประจำบ้านเสื้อกันหนาวผ้าห่มพร้อมทั้งกำชับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่ให้ดำเนินงานมาตรการเข้มข้นในการดูแลรักษาพยาบาลผู้ที่ได้รับผลกระทบทั้งร่างกายและทางสุขภาพจิตตลอดจนให้สุขศึกษาแก่ประชาชนในการป้องกันอันตรายที่จะเกิดจากโรคที่มากับน้ำไม่ว่าจะเป็นโรคฉี่หนูน้ำกัดเท้าไข้หวัดและภาวะโรคเครียด นายแพทย์สุรพรกล่าวต่อไปว่าปัจจุบันสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีได้ดำเนินมาตรการในการดูแลพี่น้องประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัยในพื้นที่เน้นย้ำให้สถานบริการสาธารณสุขทุกแห่งทั้งโรงพยาบาลชุมชนสำนักงานสาธารณสุขอำเภอโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขในพื้นที่จัดหน่วยประชาสัมพันธ์และออกให้บริการตรวจสุขภาพในพื้นที่ประสบอุทกภัย พบว่าประชาชนมีพฤติกรรมการเสี่ยงการเป็นโรคที่เกิดจากภาวะน้ำท่วมเช่นอุจจาระร่วงตาแดงน้ำกัดเท้าไข้หวัดปอดบวมเสี่ยงต่อการเกิดภาวะเครียดต่อการเกิดปัญหาอุทกภัยและเสี่ยงต่อการอุปโภคบริโภคน้ำที่ยังไม่สะอาดพอและความสกปรกของขยะมูลฝอย โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีได้มีการประสานงานกับหน่วยงานสาธารณสุขทั้งในระดับจังหวัดและระดับอำเภอในการให้สุขศึกษารวมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนและผู้ที่ได้รับความเสียหายจากสถานการณ์ดังกล่าวทราบประกอบกับการเตรียมความพร้อมของจังหวัดอุบลราชธานีได้มีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขตสิบสามจังหวัดอุบลราชธานีมณฑลทหารบกที่ยี่สิบสองกองบินยี่สิบเอ็ดตชดสถานีกาชาดเจ็ดอุบลราชธานีทรัพยากรน้ำบาดาลเขตสิบเอ็ดทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสำนักชลประทานที่เจ็ดเทศบาลนครอุบลราชธานีอปททุกแห่งในจังหวัดอุบลราชธานีศูนย์ประชาบดีหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ศูนย์รับแจ้งบริจาคการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในการเตรียมให้ความช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ผู้ว่าการ พี อี เอ และคณะผู้บริหารตรวจระบบไฟฟ้าและเยี่ยมเยือนพร้อมมอบถุงยังชีพให้ผู้ประสบปัญหาอุทกภัยในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายนำชัยหล่อวัฒนตระกูล ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หรือ พี อี เอ และคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมระบบจำหน่ายไฟฟ้า และลงเรือท้องแบน เพื่อเยี่ยมเยือนพร้อมมอบถุงยังชีพ แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ชุมชนหาดสวนยา ชุมชนท่าบ้งมั่ง ในเขตพื้นที่อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี และชุมชนหาดวัดใต้ ที่อพยพขึ้นมาอาศัยอยู่ที่บริเวณสะพานใหม่ ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายนำชัยหล่อวัฒนตระกูล ผู้ว่าการ พี อี เอ เปิดเผยว่า จากสถานการณ์พายุฝนตกหนัก ทำให้เกิดน้ำท่วมในหลายพื้นที่ของประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีความจำเป็นช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม และเป็นนโยบายของรัฐบาล ให้กำชับสั่งการให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วมดำเนินการติดตั้งระบบไฟฟ้าณศูนย์พักพิงเพื่อให้พี่น้องประชาชนมีไฟฟ้าใช้ในช่วงน้ำท่วมซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสองภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับเทศบาลเมืองวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีดำเนินการติดตั้งแสงสว่างให้กับศูนย์พักพิงผู้ประสบภัยอำเภอวารินชำราบจำนวนสามแห่งได้แก่ชุมชนเกตแก้วชุมชนหาดสวนยาและชุมชนสะพานใหม่ ซึ่งมีประชาชนมาพักพิงจำนวนกว่า หนึ่งพัน รายสถานการณ์ในวันนี้ระดับน้ำเริ่มลดลงในระดับที่ปลอดภัย พี อี เอ อุบลราชธานีจึงจ่ายไฟกลับคืนให้ทุกพื้นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับในพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วม พี อี เอ มีโครงการชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ พี อี เอ ร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานำนักศึกษาช่างไฟฟ้าระดับปวส ออกไปให้คำแนะนำและบริการตรวจสอบแก้ไขอุปกรณ์ไฟฟ้าให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมเสริมสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าและป้องกันให้กับชุมชน ทั้งนี้ พี อี เอ ได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการสนับสนุนสถานการณ์ไม่ปกติ สอช เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อให้ประชาชนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วม สถานการณ์จ่ายไฟ และข้อมูลเกี่ยวกับไฟฟ้าได้ที่สายด่วน พี อี เอ Call Center โทร หนึ่งหนึ่งสองเก้า ค่ะ ค่ะและก่อนจะจากกันวันนี้นะคะคุณผู้ชมไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก สำหรับวันนี้ดิฉันพิษณีบุญญาการจนรักษ์และทีมข่าวท้องถิ่นทีวีอุบลต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ พยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะไดอำเภอโขงเจียมดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที
หนูเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วค่ะ
ผมเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
เปลี่ยนเป็น วีเคเบิลครับ
เปลี่ยนเป็น วีเคเบิล ค่ะ
พวกเราเปลี่ยนเป็น วีเคเบิล แล้วครับ
วันนี้ชาวอุบลเปลี่ยนเป็นเคเบิลที่ได้รับการตอบรับเร็วและแรงที่สุดคุ้มกว่า ด้วยช่องสัญญาณคุณภาพกว่า เก้าสิบสาม ช่อง พร้อมลาลิก้าสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และลีกชั้นนำมากมาย เพียง สามร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือนเท่านั้น ค่าติดตั้งฟรี วี Cable สมัครวันนี้ที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง แปด หนึ่ง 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 ห้า และ ศูนย์ สี่ ห้า สาม สอง หนึ่ง ห้า หก เจ็ด
พร้อมแชร์ประสบการณ์ใหม่ ซี ที เอช Broadband ที วี ครบทุกความบันเทิงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่อง และช่อง เอช ดี ถึง สามสิบเอ็ด ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
C T H. We share.
ติดตั้งวันนี้ดูฟรี หนึ่ง ปี ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้น ปรากฏการณ์ใหม่ พร้อมแล้ว ซี ที เอช Broadband ที วี พร้อมแชร์พรีเมียร์ลีกสดๆ ตลอดฤดูกาล ครบทุกความบันเทิงสำหรับทุกคนในครอบครัว ด้วยช่องคุณภาพระดับโลกกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ช่อง และช่อง เอช ดี มากถึง สามสิบเอ็ด ช่อง พร้อมแชร์มิติใหม่แห่งการรับชม ด้วยเทคโนโลยีที่เหนือกว่า เพื่อที่สุดแห่งประสบการณ์ความบันเทิง
C T H, we share.